สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหน แล้วอยากจะเช็คราคาก่อนที่จะซื้อนะครับ สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ จะมีโปรใหม่ๆ มาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือนนะครับ รวมไปถึงก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆ มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วย อยากจะดูโปรของ iPhone รุ่นไหนเป็นพิเศษนะครับหรือว่าอยากจะให้ผมนำ iPhone รุ่นไหนมาแกะกล่องให้ดูก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้สำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาอีกครั้งหนึ่งนะครับของ iPhone 11 บางท่านก็อาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมมีอัปเดตบ่อยจังสำหรับ iPhone 11 นะครับก็ต้องบอกตรงนี้เลยว่าเมื่อไหร่ที่มีการเปลี่ยนโปรโมชั่นนะครับช่องของเราก็จะนำโปรที่เปลี่ยนใหม่ล่าสุดมาให้ได้ดูกันนะครับซึ่งช่วงนี้ iPhone 11 ก็อาจจะมีการเปลี่ยนโปรบ่อยหน่อยนะครับเพราะว่าหลายท่านก็ให้ความสนใจนะครับหลายค่ายมือถือก็จะมีการจัดโปรใหม่ออกมาเรื่อยๆยังไงช่องของเราก็จะนำราคาล่าสุดมาให้ได้ดูกันเรื่อยๆนะครับรวมไปถึง iPhone รุ่นอื่นด้วยถ้ามีโปรที่น่าสนใจก็จะนำมาอัปเดตให้ได้ดูกันนะครับเราจะไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 11 ในช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้นะครับมาดูราคาล่าสุดว่าเป็นอย่างไรสำหรับเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรนะครับท่านใดที่อยากจะสั่งซื้อก็สั่งซื้อได้นะครับผมมีลิงก์มาให้ได้สั่งซื้อกันง่ายๆเหมือนเดิมไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับร้านแรกที่นำมาให้ดูกันสำหรับ iPhone 11 จัดจำหน่ายโดยทางร้าน Apple เองนะครับมาขายผ่านทาง Lazada ก็คือเป็นร้าน LazMall นะครับสำหรับ iPhone 11 without adapter นะครับเป็น New Box ตัวเครื่องเป็นเครื่องศูนย์ไทยโมเดลไทยวันที่ 15 เมษายนนี้ Lazada มีการจัดโปร Mid Month Sale นะครับมีคูปองส่งฟรีแล้วก็มี Flash Sale สินค้าต่างๆลดราคามากมายนะครับยังไงไปโหลดแอป Lazada มาแล้วก็ไปสั่งซื้อกันได้ในวันที่ 15 เมษายนนี้สำหรับ iPhone 11 ของเรานะครับจากราคาปกติ 24,900 ลดเหลือ 17,900 บาทนะครับมีให้เลือกทั้งหมด 6 สีความจุมี 64 แล้วก็ 128 กิกะไบต์นะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนได้สูงสุด 10 เดือนนะครับจ่ายเดือนละ 1,790 บาทต่อเดือนสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ 1 ปีนะครับท่านใดที่อยากจะซื้อสามารถเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ของ Lazada อยู่ที่ด้านล่างของคลิปนะครับดูต่อกันที่ร้านที่ 2สำหรับ iPhone 11 New Box นะครับจัดจำหน่ายโดยทางร้าน Studio 7 มาขายผ่านทาง Lazada นะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องศูนย์ไทยจากราคาปกติ 19,500 บาทลดเหลือ 17,900 บาทนะครับมีให้เลือกทั้งหมด4สีสีดำสีเขียวสีม่วงแล้วก็สีแดงนะครับความจุมี 64 แล้วก็ 128 GB แต่ว่าร้านนี้ไม่สามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับเราจะต้องจ่ายเต็มจำนวนก็คือจ่ายได้ทั้งการโอนนะครับจ่ายผ่านบัตรเครดิตหรือว่าจ่ายผ่าน wallet ก็ทำได้ทั้งหมดสินค้าเป็นของแท้ 100% นะครับเปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ 1 ปีนี่เป็นราคาสำหรับร้านที่2นะครับท่านใดที่อยากจะซื้อก็สั่งซื้อกันได้ส่วนร้านสุดท้ายที่นำมาให้ดูกันเป็นร้านสำรองนะครับถ้า2ร้านแรกหมดก็สามารถมาสั่งซื้อที่ร้านนี้ได้ iPhone 11 เครื่องโมเดลไทยนะครับเครื่องศูนย์แท้จากราคาปกติ 19,500 ลดเหลือ 18,990 บาทนะครับสำหรับความจุ 64 GB ถ้าเป็น 128 GB ก็ประมาณ 20,000 บาทนะครับในส่วนของสีมีให้เลือก 5 สีนะครับร้านนี้ก็ไม่สามารถเก็บเงินปลายทางได้เหมือนกันสินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ 1 ปีนะครับนี่เป็นราคาล่าสุดสำหรับ iPhone 11 ในช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้นะครับกลางเดือนเมษายนท่านใดที่กำลังอยากจะซื้อ iPhone รุ่นนี้นะครับแล้วก็อยากจะเช็คราคาก่อนซื้อราคาโดยรวมทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับท่านชอบของร้านไหนสามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับด้านแรกที่นำมาให้ดูกันสำหรับ iPhone 11 เครื่องศูนย์เครื่องใหม่นะครับรับประกันศูนย์1ปีราคาเริ่มต้น 18,490 บาทสำหรับความจุ 64 GB นะครับถ้าเป็น 128 GB ก็ขายอยู่ที่ 21,169 บาทวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนได้สูงสุด 10 เดือนนะครับดอกเบี้ยเป็น 0% ก็จะจ่ายเดือนละประมาณ 1,849 บาทนะครับแล้วก็ฟรีค่าจัดส่งสำหรับสีมีให้เลือกครบทุกสีนะครับท่านใดที่อยากจะซื้อสำหรับร้านนี้ก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee ส่วนร้านที่ 2 ราคาน่าสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับ iPhone 11 จัดจำหน่ายโดยทางร้าน iStudio มาขายผ่านทาง Shopee นะครับเป็นร้าน Shopee Mall สำหรับความจุ 64 กิกลดราคาเหลือเพียงแค่ 17,200 บาทนะครับถ้าเป็น 128 กิกก็ขายอยู่ที่ 19,200 มีให้เลือก 3 สีนะครับสีแดงสีม่วงแล้วก็สีเขียวรวมไปถึงก็ยังมีโค้ดส่วนลดจากร้านให้ด้วยทั้ง 100 บาทแล้วก็ 50 บาทนะครับในส่วนของการจัดส่งก็จัดส่งให้ฟรีตัวเครื่องเป็นเครื่องศูนย์ไทยนะครับมีประกันจากศูนย์ Apple ให้ 1 ปีท่านไหนที่สนใจอยากจะซื้อร้านนี้นะครับราคาดีมาก 17,200 บาทก็เข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ของ Shopee นะครับส่วน iPhone 11 จาก JD Central ก็ลดราคานะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องศูนย์ไทยสำหรับความจุ 64 กิกขายอยู่ที่ 18,490 บาทวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ผ่อน 0% ได้ 6 เดือนนะครับจ่ายเดือนละ 3,082 บาทต่อเดือนประมาณนี้มีให้เลือกทั้งหมด 5 สีสินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้นะครับนี่เป็นราคาสำหรับ iPhone 11 จากแอป JD Central ท่านใดที่อยากจะซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ JD Central นะครับส่วนร้านสุดท้ายเป็นของร้าน Banana IT นะครับ iPhone 11 64 GB เป็นเครื่องศูนย์ไทยนะครับมีประกันจากศูนย์ Apple ให้ 1 ปีจากราคาปกติ 19,500 บาทลดเหลือ 7,900 นะครับมีให้เลือกทั้งหมด 3 ความจุ ท่านใดที่อยากจะซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Banana IT นะครับนี่ก็จะเป็นสรุปราคาล่าสุดทั้งหมดของ iPhone 11 นะครับในช่วงกลางเดือนเมษายนแบบนี้ ท่านชอบของร้านไหนนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้ ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับที่ผมได้บอกว่ามีการเปลี่ยนโปรโมชั่น ก็จะเป็นของค่าย AIS นะครับมีให้เลือกทั้งหมด 4 สีนะครับสีดำสีเขียวสีม่วงแล้วก็สีขาว ราคาเครื่องเปล่าลดราคาเหลือ 17,200 บาทนะครับส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรนั้น ซื้อได้ในราคาถูกสุดนะครับก็คือ 6,490 บาท เป็นโปรสำหรับลูกค้าย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับเมื่อท่านย้ายค่ายมาใช้ AIS แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1099 นะครับพร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเพียงแค่ 1,000 บาท เพราะฉะนั้นรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ท่านซื้อเครื่องนะครับจ่ายเพียงแค่ 7,490 บาทเท่านั้น ก็ต้องบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับสำหรับโปรย้ายค่ายเบอร์เดิมจากทางด้านค่าย AIS ส่วนท่านที่จะไปเปิดเบอร์ใหม่นะครับซื้อได้ในราคา 7,490 รวมไปถึงลูกค้าปัจจุบันแบบรายเดือนนะครับราคา 7,490 เหมือนกัน ซึ่งก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้านะครับขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกเป็นโปรอะไร แบบที่ไม่มีค่าเน็ตล่วงหน้าก็มีนะครับเป็นโปร AIS Hot Deal ซื้อได้ในราคา 8,990 นะครับก็รับเครื่องไปใช้งานได้เลย ด้านล่างเป็นโปร AIS Best Buy นะครับสำหรับลูกค้าปัจจุบันสัญญา 12 เดือนของทางค่าย AIS นะครับซื้อได้ในราคา 14,990 บาท ราคาเครื่องเปล่าลดพิเศษนะครับเหลือ 16,500 บาท นี่เป็นโปรใหม่ล่าสุดที่ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจนะครับสำหรับ iPhone 11 จากทางด้านค่าย AIS ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อนะครับหรือว่าอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติม ท่านสามารถไปสอบถามได้โดยตรงนะครับหรือว่าไปหาซื้อกันได้เลยที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขานะครับเครื่องเปล่าก็น่าซื้อ 16,500 ส่วนเครื่องพร้อมโปรก็ 6,490 บาทเท่านั้น นี่เป็นโปรสำหรับค่ายแรกนะครับดูต่อกันที่ค่ายที่ 2สำหรับค่าย dtac นะครับ iPhone 11 ความจุ 64 กิกซื้อได้ในราคา 7,900 บาท เป็นโปรย้ายค่ายเบอร์เดิมเช่นเดียวกันนะครับซึ่งก็จะมีรายละเอียดของโปรเน็ตให้เลือกดังนี้ โปรแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 1499 นะครับซื้อเครื่องได้ราคา 7,900 พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 6,000 นะครับโปรตรงกลางเป็นรายเดือนเดือนละ 1099 นะครับซื้อได้ราคา 9,900 จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 4,000 แล้วก็โปร 699 ซื้อได้ราคา 12,700 จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 2,500 บาทนะครับทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือน ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อสามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าไปหาซื้อกันได้นะครับที่ศูนย์ dtac ทุกสาขา ส่วนค่ายสุดท้ายเป็นของค่าย True Move H นะครับ iPhone 11 มีขายเฉพาะความจุ 128 GB นะครับราคา 7,800 บาท เป็นโปรย้ายค่ายออนไลน์นะครับโปรลูกค้าใหม่หรือว่าลูกค้าปัจจุบัน True Move H นะครับซื้อได้ในราคา 7,800 บาททุกโปร ซึ่งก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้านะครับขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกเป็นโปรอะไร ส่วนโปรย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับพร้อมกับเปิดเบอร์ใหม่ซื้อได้ในราคา 11,900 รายละเอียดของโปรโดยรวมทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับราคาเครื่องเปล่าสำหรับความจุ 128 GB ขายอยู่ที่ 21,500 บาทนะครับส่วนความจุ 64 กิกถ้ามีสินค้านะครับโปรของเขาก็จะซื้อได้ในราคา 5,800 บาท ถ้าท่านอยากจะดูแบบละเอียดก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับนี่เป็นตัวอย่างของโปรจากทางด้านค่าย True Move S สำหรับการซื้อ iPhone 11 ความจุ 128 GB ราคา 7,800 บาท ท่านไหนที่สนใจอยากจะซื้อนะครับหรือว่าอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถไปสอบถามได้โดยตรงนะครับที่ศูนย์ True Shop หรือว่าจะไปซื้อก็ไปซื้อได้ที่ศูนย์ True Shop เช่นเดียวกันนะครับโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาล่าสุดทั้งหมดของ iPhone 11 โปรโมชั่นล่าสุดนะครับที่ต้องบอกเลยว่าลดราคาให้ค่อนข้างเยอะท่านชอบแบบไหนก็สามารถเลือกซื้อได้นะครับอยากจะซื้อเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษก็สั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปไม่ว่าจะเป็นของ Lazada Shopee JD Central รวมไปถึง Banana IT นะครับส่วนถ้าอยากจะซื้อพร้อมโปรเน็ตเริ่มต้น 6,490 บาท สามารถไปซื้อได้ที่ศูนย์ AIS Shop นะครับถ้าเป็นของ dtac ก็ 7,900 แล้วก็ค่ายสุดท้ายค่าย True นะครับซื้อได้ในราคา 7,800 บาทสำหรับความจุ 128 GB ชอบแบบไหนเลือกซื้อกันได้นะครับซึ่งราคาโดยรวมทั้งหมดที่ผมสรุปมาให้ก็จะประมาณนี้ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ